บทธรรมะวันนี้ อยู่กับปัจจุบัน คือของขวัญที่ใจต้องการ ในแต่ละวัน เราตื่นขึ้นมาพร้อมความคิดมากมาย บางครั้งยังไม่ทันลืมตาเต็มที่ ใจก็เริ่มวิ่งไปข้างหน้า คิดถึงงานที่ต้องทำ คิดถึงปัญหาที่ยังไม่แก้ คิดถึงคำพูดของใครบางคนเมื่อวาน คิดถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงในวันพรุ่งนี้ แต่ธรรมะสอนว่า อดีตเป็นสิ่งล่วงไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง ผู้มีปัญญาย่อมอยู่กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เราสัมผัสได้จริง คือช่วงเวลาที่ใจสามารถสงบได้ คือพื้นที่ที่ความสุขสามารถเกิดขึ้นได้ ลองสังเกตดูว่า เวลาที่เรารู้สึกสงบที่สุด ไม่ใช่ตอนที่ทุกอย่างเรียบร้อย แต่คือตอนที่เราหยุดคิด และอยู่กับสิ่งตรงหน้า เช่นตอนที่เรานั่งเงียบๆใต้ต้นไม้ ตอนที่เราฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง ตอนที่เรามองแสงแดดตกกระทบใบไม้ ตอนที่เรายิ้มให้ใครบางคนโดยไม่ต้องพูดอะไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติคือแสงสว่างของใจ เมื่อเรามีสติ ใจจะไม่หลงไปกับอดีต ไม่วิ่งไปกับอนาคต ไม่จมอยู่กับความคิด แต่จะอยู่กับสิ่งที่เป็นอย่างอ่อนโยน ลมหายใจเข้า เรารู้ว่าเรายังมีชีวิต ลมหายใจออก เรารู้ว่าเราสามารถปล่อยได้ นี่คือการฝึกใจอย่างเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิตประจำวัน เพราะใจที่อยู่กับปัจจุบัน คือใจที่ไม่ต้องวิ่งหนี ไม่ต้องไล่ตาม ไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องพิสูจน์อะไร ปัจจุบันคือของขวัญที่ใจต้องการ ไม่ต้องห่อด้วยความสำเร็จ ไม่ต้องประดับด้วยคำชม แค่มีความรู้ตัวและความเมตตาก็เพียงพอแล้ว